ขอเสียงดังฟังชัดเจน คำคล้องจอง ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกลางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที โอ้โห เหนื่อยจนไม่มีแรงเลย ต่อนะคะ อ่า ฉันชอบดอกไม้ ดอกเอ๋ยดอกไม้ หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งดอกอัญชัน ทานตะวัน ดอกลีลาวดี ยังมีดอกกุหลาบ ดอกมะลิ และดอกชบา เด็กๆนั้นหนา ช่วยกันรักษา ดอกไม้เอ่ย เก่งเสียงยังคงดัง นะต่ออีกซิยังมีพลังอยู่หรือเปล่า โรงเรียนของเรา เรารักโรงเรียน เราชอบเขียนอ่าน เดี๋ยวนะคะ แกไม่มีสติ ครูเล่านิทาน เบิกบานสุขใจ เราเล่นสนุก เราเล่นปลอดภัย ตื่นเช้ารีบไป โรงเรียนเราเอ่ย โอ้โห พลังเสียงยังคงดังกระหึ่มเหมือนเดิม ต่อหน่วยต่อไปเสียงจะยังคงดังกระหึ่มอยู่ไหม ถ้ายังคงดังกระหึ่ม เสียงไม่แผ่วรางวัลมาแน่นอนค่ะ จะพาไปซื้อขนมแน่นอนเลย อ่า อาบน้ำ อาบน้ำ แล้วสบายตัว สบายหัว หนูหมั่นสระผม ตัดเล็บ ที่มันแหลมคม หอมน่าชม เพราะหนูแปรงฟัน โอ้โห พลังเสียงไม่แผ่ว ขออีกสองคำคล้องจองแล้วกัน ต่อนะ คำคล้องจองขอไข่ ขอเอ๋ยขอไข่ ไข่
ไข่อยู่ใน
น้อยไม่ใช่ no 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 ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ไก่
ไข่ปูไข่ปลา
ไข่ปูไข่ปลา
ล้วนมีประโยชน์
ล้วนมีประโยชน์
ทุกคนนำมา
ทุกคนนำมา
ทำอาหารเอ่ย สุดท้ายอย่าให้แผ่วนะ เสียงนะอย่าให้แผ่วนะ ป่าแสนสวย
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 ต้องช่วยรักษา
ต้องช่วยรักษา
อย่าทำลายป่า
อย่าทำลายป่า
คุณค่ามากมี
คุณค่ามากมี
ดินน้ำพืชสัตว์
ดินน้ำพืชสัตว์
ผูกมัดโลกนี้
ผูกมัดโลกนี้
ร่มเย็นทุกที่
ร่มเย็นทุกที่
อยู่ดีสุขสบาย
อยู่ดีสุขสบาย
น้องสิงหา น้องสิงหากับน้องบอสตันลุกมาหาคุณครูค่ะ น้องสิงหากับน้องบอสตันลุกไปยืนข้างคุณครู น้องบอส